บอกพ่อใหญ่พริก พ่อใหญ่พริก ช้างเจ้ามันตกมันแล้ว ช้างตกมันเอาไปล่ามเลย
คุ้มผมแล้ว คุ้มผมแล้ว
เมื่อย เมื่อย ถอยหลัก วิ่ง ชน อึ้ม โอ้โห เกือบครับ ปิดตาไว้ โอ้โห ปิดตาไว้ครับ
ในชีวิตจริงไม่มีเลยปิดตาช้าง
ในชีวิตจริงไม่มีเลยฮะ เอ้ย โอ้ย เขียดแฮง เขียดแฮง โอ้ย บักไหนมาแทงดากวะ โอ้ย เขียดแฮงเว้ย โอ้ย
เราจะโดนช้างทำเราวิ่งหนีนะครับผม
เออ โอ้โห ดู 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 เออ หาที่หน่อย อุ้ย เอา เอา อุ้ย
ไอ้ว่าอีสี ช้างเฮ็ดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ปึ๊บ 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 โอ้โห อุ้ย เขียดแฮง เขียดแฮง อู้ อู้ เอาละ เอาละ อู้ เขียดแฮง อู้ เขียดแฮง
โอ้ ปีนแล้วเว้ย ปีนแล้วเว้ย
สิปีนแล้ว โอ้ โอ้ เอาไหน เอาไหน เอา เอาวะ เอาวะ เอา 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 เอา
เอา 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 ช้างเทศ อู้ เอา
เอา บอกพ่อใหญ่พริก พ่อใหญ่พริก ช้างเจ้ามันตกมันแล้ว ช้างตกมันเอาไปล่ามเลย
คุ้มผมแล้ว คุ้มผมแล้ว
เออ เออ เอาละครับ ชุด CEO ครับ หลังจากที่ไม่ค่อยเปื้อนมาหลายวันนะฮะ ช่วงนี้ครับชุดเขาเริ่มเปื้อนแล้ว <laughs> เพราะว่าโรคเฮอร์ปีนะฮะ ช่วงนี้ได้ออกจากเด็กๆไปแล้ว ทีนี้ CEO ก็จะเริ่มเข้าหาช้างเด็กแล้วนะฮะ เออ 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 เอาละครับ โอ้โห น้องมิ่งเราไม่ยอมแล้วครับ เออ เอา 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 เมื่อย เมื่อย ถอยหลัก วิ่ง ชน อึ้ม โอ้โห เกือบครับ โอ้โห เขียดแฮง เขียดแฮง อู้ พี่น้องเอ้ย เอา เอาเข้าไป เอามึง มึง เสือ เสือเขียวมึง เอามึงให้ได้เลย เอาล็อก ล็อกต้นไม้ไว้ โอ้โห ล็อกคอ เสือกอดคอแทงเขาลูก กอดคอไว้ เอาล็อกคอไว้ เออ เอาแล้วครับ โอ้โห คนมีที่กำบังนะครับ เอาแล้วครับ จับคอแล้วครับ จับล็อกหูแล้วนะฮะ ปิดตาไว้ โอ้โห <laughs> ปิดตาไว้ครับ
ในชีวิตจริงไม่มีเลยปิดตาช้าง
ในชีวิตจริงไม่มีเลยฮะ ถ้าช้างทำ ท่านผู้ชมเห็นช้างป่านะฮะ เห็นเสพ Elephant Thailand ไปเยอะ อย่าไปทำอย่างนั้นนะครับ ตายเลยครับท่านผู้ชม เอา
ไม่ เห็นช้างป่าแล้ววิ่งหาต้นไม้นะ
โอ้ เอา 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 บ่ยอมครับ โอ้ย ช้างป่าเชือกนี้ไม่ยอมครับ เขียดแฮง
ช้างเจ้าเพื่อนไล่ไปไงสิ
ช้างมันไล่เก่ง เอาเลย เอาเลย ตกมัน ตกมัน ช้างตกมัน
เอาติดตามพ่อใหญ่พริกวันนั้น
เอ๊ะ แล้วหันกล้องถือป่ะนั่น ฮะ เอาไปเท่าในไทยมา เฮ้ย ชน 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 อุ้ย เอ้ย โอ้ย เขียดแฮง เขียดแฮง โอ้ย บักไหนมาแทงดากวะ โอ้ย เขียดแฮงเว้ย ไปพุ่น ไปพุ่น บ่ต้องมาเล่นพี่ โอ้ย เขียดแฮงเนาะ เออ เอาละครับ ชนกกไม้ครับ โอ้โห เออ เขียดแฮง เขียดแฮง เออ ยกล้อ โอ้โหครับ มาจับดาก จับดาก จับดากเขาเนี่ย จับไว้ เอาล็อกคอมาเลย งับ โอ้โห โอ้ย เขียดแฮง โอ้ย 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 เขียดแฮง โอ้ย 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 เขียดแฮง พี่น้อง บ่ยอม จับดากก่อน ปั๊บ โอ้โห โอ้ยเอาละครับพี่น้องยังไงต่อมิ่งครับมิ่งยองครับจับดักโอ้ยเสียเหลี่ยมเสือจนได้ครับพี่น้องโอ้โหบอกมิ่งก็ย่องครับกดต้นไม้ครับ แลบลิ้นแน่แย่ เมื่อยไปหาลูกหลาเมื่อยแล้วบ่โอ้โหมายอมมาย่อมโอ้ย โอ้ย โอ้ยแล้วก็โดนมิ่งไปหนึ่งดอก โอ้โหนี่ ไม่ใครทำแตกนะผม โอ้ยปิวเลย ชนปิวครับพี่น้องชนปิวครับโอ้ยดีดีอุ้ยเอาแล้วโอ้ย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 เอาแกวบโอ้ย เอา มึงโดนมึงโดน บักเสือแล้วโดนโอ้ยครับน้องมิ่งครับโอ้โหนี่ครับเอาเขาก็เริ่มมีเชิงแล้วนะครับน้องมิ่งเรา เริ่มมีเชิงแล้วไปชึบไปชึบหลบครับหลบหลบหลบเอาชึบชึบชึบอย่างไวไวไว โอ้ละสายตาไปนะครับมวยคู่นี้เนี่ยระหว่างฝ่ายดำกับฝ่ายเขียวครับ มวยคู่นี้นี่มันจวดจริงๆนะครับโอ้วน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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหเร็วมากนะครับ โอ้ไม่ยอมครับไม่ยอม เอาล่อคนครับล่อเข้าไป ล่อซ้ายล่อขวาครับคนก็ ฉลาดเหมือนกันนะครับคน แต่ว่าก็ปิวเหมือนกันเมื่อกี้แมบ อุ้ย มันเขียดว่ะเออ ไวเลยไวเลย
เล่นเอาลีตัวนี้ปกติ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรฮะเดี๋ยวผมทำบ้าง โอ้ยเขียด
เห็นแล้ว
เอาไปไล่ใกล้แล้วครับนี่ โอ้วนมาที่คนครับ วนมาแล้วครับไม่ยอมง่ายๆครับเสียมิ่งเรา เอาให้ได้วะผมมีบาทสองต้องมีครั้งที่สองครับ
ได้ต้นไม้ออกแล้ว
จะขนต้นไม้ครับ โอ้ยเครียดดิ
หลายได้คนนี้
ผมไม่มีต้นไม้นะครับหมุนอุ้ยปุ้ยแน่นอน ดูเขาจะขุดรากครับจะขุดรากถอนโคน
มิ่งเมื่อยเลยมิ่ง
เอาละทำไงต่อ เดี๋ยวมีล่อทำเป็นจะมาหาคนข้างหลังเอ้ยโอ้โห
มีการแบบถอยแบบ
ถอย
เร็วอีก
เออ
นี่
เออ เออ
นี่แน่
เอออย่ามาตั้งหนีเด้อเฮ้ยอย่ามาตั้งหนีเด้อ อุ้ยไม่ยอมครับไม่ยอมครับทำไงต่อยกล้ออุ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะปิ้ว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  ตัดใจไม่ขาดครับตัดใจไม่ขาด จะเอาบักเสือเขียวเลยเนาะ ตัดใจไม่ขาดครับจะเอาบักเสือน้ำเงินเอาบักเสือเขียวดีว่าอุ้ย
โดนครับโดนแกล้งครับ
จับดากเธอได้กับเสียวบุ๊บปนั่นเลย เหนื่อยหรือยังเหนื่อยยังเสื้อเขียวเหนื่อยยังโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เขียวมานี่มา
เข้าคอแล้วครับ เข้าคอแล้วปั๊บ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 หนีครับพี่น้อง
โอ้ย
ปั๊บปั๊บ
เอา
โอ้ย หัก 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 หัก
แห้งเลยนะ
โอ้ย ซน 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 ซน
ฮะ วันนี้เราวันนี้เขาคอกนี่ โอ้ย เป็นมอเตอร์ครับ โอ้ย เป็นกระทิงครับ
โอ้โห มา มา โอ้โห โอ้ สร้างเขาไป
เฮ้ย
อย่าให้หมดถ่านฮะ อย่าให้หมดถ่าน
อุ้ย
เออ
อุ้ย อันนี้ล่อกระทิง อันนี้ล่อช้างครับ ปุ๊บ โอ้ย
โอ้โห โอ้โห เสือหอนแล้ว เสือหอนแล้ว โอ้ย
พอแล้ว
เมื่อย พอแล้ว เอา อย่างนะครับ อย่างนะครับ
มา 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 นี่ มา
มา มาเลย มา เก่งบ่
เจอ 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 เออ เจอ บ่จบ บ่จบ เออ เมื่อยแล้ว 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 โอ้ย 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 โอ้ย
สั่งไว้แล้ว นำคนนำสีนะ
ที่เดี๋ยวเราไปเรียนรถต้นไม้สูงมันไม่ได้
ครับ
สี่ขาก็สองขา
สี่ขาสองขา โอ้ย โอ้ย ติดคอ คอติด โอ้ย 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 แน่นี่
<laughs>
โอ้ ขั้น โอ้ ลืมไปว่าเขียดให้เขาอยู่ ลืมไป โอ้ย
แน่ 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 แน่
เสือ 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 ไปกกหน่อย เสือ กกไงน่ะ นี่ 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 กกนี่ ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
ว้า
ว้า เอา
ไป ไป เออ
เออ
ไป ไป
เออ
พูดน่ะ
เออ เข้าใจ กกไงเนาะ
ให้พี่ซอยนะ
เออ โอ้ย
พี่ซอย เอาไป ไป จัดเลย จัดการเลย
จัดการเลย เออ เลย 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 เออ เออ เอากกไหน กกไหน เอากกนี่บ่ ตึ้ม เออ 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 นี่ถ้าเป็นช้างควาญเสือท่านี่เขาจะนอนเกียกกันทั้งวันเลยนะ จ้าเว็บ จ้าอี จ้าอี
อ้าว อยู่นี่
โอเคครับผม เดี๋ยวเขาเหนื่อยแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม และช่องพลายบัวบาน อะไรเฟสแล แล้วก็ช่องพลายมิ่งมงคลนะครับ ช่องผางหางดี โอ้ย บักเสือ บักเสือเสียวคอก บักเสือล้อมคอกมาได้ เดี๋ยว ล้อมคอกสร้างมาได้ โอ้ มิ่งไม่ยอมเลยวะ
เจ้าใหญ่อีหลีวะ
เออ ถึงแม่งลูกครับ เออ สามัคคีกัน เออ ไปดูแล้ว เอ้ย นะครับ อยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้น หาที่ออกเข้าหญ้านะครับ เออ โอเคครับผม สวัสดีครับ คนเมื่อยแล้ว